มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหามิได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
พระคำคือชีวิต
ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการพระคัมภีร์ทางอากาศ
สวัสดีครับ พี่น้องคริสเตียนครับ เมื่อตอนที่แล้วเราอ่านและศึกษาในพระธรรมสดุดีครับบทที่115หัวข้อในพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าและรูปเคารพ หัวเรื่องหลักคือถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพราะพระองค์ตรงข้ามกับรูปเคารพของคนต่างชาติ คือสมัยนั้นประเทศอิสราเอล มีหรือว่านับถือพระเจ้าซึ่งไม่มีตัวตน ประเทศ ข้างเคียงนะครับรอบอิสราเอลเนี่ยก็มีศาสนารูปเคารพ และพิธีนมัสการบูชาเทพก็เป็นพิธีที่คนอิสราเอล หรือพระเจ้าของอิสราเอลเนี่ยไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง คือน่า สยดสยอง มีพิธีบูชายัญ บูชายัญนี่ไม่ใช่เอาคนอื่นไปบูชาอย่างเดียวคือเผาด้วยไฟอย่างเดียวบางครั้งต้อง เป็นคนในครอบครัว คนในครอบครัวนะครับหัวหน้าครอบครัวอาจจะให้ลูกชายลูกสาวที่เลี้ยงมากับมือจนโตเนี่ยไปให้เขาไปบูชายัญนะครับเผาไฟซึ่งคนอิสราเอลเห็นว่าพิธีนี้โหดร้ายทารุณนะครับ หรือถ้าเป็นอีกศาสนาที่มีรูปเคารพอีกอย่างนะครับก็เป็นเรื่องของเรื่องเพศนะ พิธีนมัสการหรือว่าบูชาเนี่ยต้องมีการร่วมเพศนะครับมีโสเภณีประจำวิหาร ซึ่งอิสราเอลก็เห็นว่า ไม่ถูกต้อง สดุดีตั้งแต่บทที่113ถึง118นะครับ เป็นสดุดีแห่งการสรรเสริญ คนอิสราเอลเนี่ยเขาจะร้องเพลง113ถึง118ก็6บทร้องเมื่อมีเทศกาลปัสกา ด้วยเหตุนี้ครับบทนี้ก็เป็นบทที่ยิ่งใหญ่ ในสมัยขององค์พระเยซูคริสต์นะครับเมื่อพระองค์ประทับที่ห้องชั้นบนในการรับประทานอาหารมื้อสุดท้ายครับพระองค์ก็ร้องเพลงนี้ด้วยนะครับ คือตอนนั้นก็มีพิธีปัสกา พระองค์และสาวก ก็ร่วมในพิธีนี้ที่ห้องชั้นบนคือตอนนั้นมีเทศกาลนี้นะครับและพระคริสต์ก็ตั้งพิธีมหาสนิท น่าตื่นเต้นครับที่รู้ว่าพระคริสต์ร้องเพลงสดุดีบทนี้และก็บทอื่นๆนะครับที่เขาใช้ร้องกันคือบทที่113ถึง118บทที่115เนี่ยไม่ทราบว่าใครเป็นคนเขียนนะครับรู้แต่ว่าเขาใช้บทนี้ ในการฉลองเป็นบทร้องฉลองเทศกาลปัสกาและรู้ว่าผู้ที่ฉลองการเดินทางกลับมาของคนกลุ่มน้อย ซึ่งกลับมาจากการเป็นเชลยในบาบิโลนนะครับ คนที่เดินทางกลับมา ในครั้งนั้นเป็นคนเขียนแต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรครับ เรามาถึงข้อ 12 นะครับดูที่พระธรรมสดุดีบทที่ 115 ข้อ 12 พระเจ้าทรงเป็นห่วงเราทั้งหลาย พระองค์ทรงอำนวยพระพร พระองค์ทรงอำนวยพระพรแก่พงศ์พันธุ์อิสราเอล พระองค์ทรงอำนวยพระพรแก่พงศ์พันธุ์อาโรน พระเจ้าอวยพรท่าน พระเจ้าอวยพรเพื่อนของท่านครับครอบครัวของท่าน ขอพระเจ้าอวยพรคริสตจักรของท่าน และชุมชนของท่านครับ ถ้า ได้หันมาพึ่งพระองค์ครับ สิ่งที่อัศจรรย์ก็คือว่า พระเจ้าสนใจเรา พระเจ้าไม่ลืม พระเจ้าไม่ลืมผม ไม่ลืมท่าน ท่านอยู่ที่ไหน ตอนนี้เผชิญกับภาวะยากลำบากมีปัญหาทุกข์ใจยังไงครับ ผมเองก็เหมือนกัน พระเจ้าไม่ลืม พระเจ้ารู้จักเรา รู้จักชื่อของเรา รู้จักทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรา จากข้อนี้กับขอให้เราวางใจในพระองค์ ข้อ 13 พระองค์จะทรงอำนวยพระพรแก่บรรดาผู้ที่ยำเกรงพระองค์ทั้งผู้น้อยและผู้ใหญ่ ไม่เฉพาะผู้ใหญ่มีชื่อเสียงครับ ถ้าเราได้อ่านและศึกษาจริงๆแล้วนะครับอย่างลึกซึ้งเนี่ย พระเจ้าสนใจและช่วยเหลือคนที่ยากจน คนที่ยากลำบาก พูดแบบภาษาสมัยนี้คือคนชั้นล่างนะ คนที่ ลำบากแบบสุดๆนะนั่นแหละครับ จากข้อนี้ครับเป็นข้อที่น่าสนใจมากนะครับและเป็นจริงด้วย จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ถ้า เราเชื่อครับ จะมี เรื่องที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา พระองค์จะทรงอำนวยพระพรแก่บรรดาผู้ที่ยำเกรงพระเจ้าทั้งผู้น้อยและผู้ใหญ่ ข้อ 14 ข้อ 15 ครับ ขอพระเจ้าให้ท่านเพิ่มพูนขึ้น ทั้งท่านและลูกหลานของท่าน ขอท่านรับพระพรจากพระเจ้า ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ขอพระเจ้าให้ท่านเพิ่มพูนขึ้น ทั้งท่านและลูกหลานของท่าน ขอท่านรับพระพรจากพระเจ้า เพราะว่าพระองค์เป็นพระเจ้า ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกครับ เป็นพระผู้สร้าง ข้อ 16 ฟ้าสวรรค์เป็นฟ้าสวรรค์ของพระเจ้า แต่พระองค์ประทานแผ่นดินโลกให้แก่บุตรของมนุษย์ พระองค์ประทานแผ่นดินโลกให้แก่บุตรของมนุษย์พูดง่ายๆคือ มนุษย์ก็อยู่บนโลกครับไม่ได้อยู่บนดวงจันทร์ โลกนี้พระเจ้าให้มนุษย์อยู่ ข้อ 17 คนตายไม่สรรเสริญพระเจ้าหรือผู้ที่ลงไปสู่ที่สงัดก็เช่นนั้น ข้อนี้บอกกับเราครับ ขณะนี้คือเราขณะที่เรายังมีลมหายใจหรือว่ามีชีวิตอยู่ สรรเสริญพระเจ้าครับ ข้อ 18 แต่เราทั้งหลายจะสรรเสริญพระเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเป็นนิจจงสรรเสริญพระเจ้าเถิด ผู้ที่รู้จักพระองค์จะสรรเสริญพระเจ้า จากเวลานี้เป็นต้นไปเป็นนิจ ครับสรรเสริญพระเจ้า คำภาษาฮีบรูบอกว่าฮาเลลูยา ฮาเลลูยา เราหลายคนก็ตอนนี้ครับมีปัญหาและสิ่งที่ไม่พอใจหลายอย่างครับ ยาแก้ที่ดีที่สุดคือการเปิดใจ และก็สรรเสริญพระนามของพระเจ้า อธิษฐานทูลขอกับพระเจ้า จะช่วยได้ครับไม่เชื่อก็ลองดูแต่ดูจากชีวิตของเรา อดีตที่ผ่านมาครับมีหลายครั้งที่ สุด กำลังของเราครับ สุดสติปัญญาความสามารถ คิดว่าโอ้เสร็จแล้วนะครับคือยอมแพ้แล้วครับ เจอวิกฤตการณ์หลายอย่างเข้ามา แต่ว่าพระเจ้าช่วยให้เราสรรเสริญพระเจ้าครับ ต่อไปครับเป็นพระธรรมสดุดีบทที่116 116หัวข้อในพระคัมภีร์บอกว่าคำโมทนาเพราะทรงช่วยกู้จากความตาย หัวเรื่องหลักคือเพลงรัก เพราะพระเจ้าทรงกลืนความตายด้วยชัยชนะ หัวเรื่องหลักคือเพลงรักเพราะพระเจ้าทรงกลืนความตายด้วยชัยชนะ บทนี้เป็นบทหนึ่งในบทที่ยิ่งใหญ่ในพระคัมภีร์ นักอธิบายพระคัมภีร์บางคนก็ถือว่าบทนี้ เป็นอันดับสองรองจาก บทที่ 23 นี่เป็นผู้เชี่ยวชาญพระคัมภีร์ที่เขาอธิบายนะครับ ยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับคือพระธรรมสดุดีที่รู้จักกันมากที่สุดนะครับคือสดุดีบทที่ 23 พระเจ้าเลี้ยงดูเหมือนกับเลี้ยงแกะนะครับเป็นผู้เลี้ยงแกะ และผู้เชี่ยวชาญพระคัมภีร์บางคนก็ถือว่าบทนี้แหละครับ116เนี่ยรองจากพระธรรมสดุดีบทที่ 23 ในเรื่องของความยิ่งใหญ่ครับ เป็นสดุดีแห่งการโมทนาพระคุณ คน หรือว่ามนุษย์อยู่ในสภาพที่ แร้นแค้น และก็เรียกร้องหาพระเจ้าและพระเจ้าฟัง พระองค์เมตตาเป็นเพลงรักเป็นเพลงสดุดีฮาเล เป็นบทสดุดีง่ายๆซึ่งบอกถึงการทุกข์ในอดีต ของพระคริสต์เมื่อเผชิญกับความตายคืนที่พระคริสต์ถูกจับและก่อนที่จะสิ้นพระชนม์โดยการตรึงที่กางเขนครับ พระองค์ร้องเพลงบทนี้ครับ ร้องด้วยความรื่นเริงยินดีที่ได้เตรียมไว้สำหรับพระองค์ทำให้พระองค์ทนต่อ ความเจ็บปวดความทุกข์ที่กางเขน พระองค์ร้องเพลงในคืนสุดท้ายนั้นด้วยความยินดีอย่างยิ่ง และบทนี้ก็บอกถึงอนาคต บอกถึงการช่วยกู้ของคนกลุ่มน้อยที่สัตย์ซื่อในระหว่างที่มีการทนทุกข์ใหญ่ อดีตนะครับอนาคตไปแล้วปัจจุบันครับ ปัจจุบัน ก็สำหรับคนในยุคนี้ด้วย สำหรับ ผู้เชื่อในตอนนี้ครับ นี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เรารู้กับเป็นถ้อยคำแห่งพระคุณสำหรับผู้ที่ทุกข์ใจและยากลำบาก บทนี้ได้ปลดปล่อยหลายคนจากความวิตกกังวล และขับไล่ความสงสัย จำไว้นะครับ พระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยร้องบทนี้ครับในคืนก่อนที่จะถูกตรึง ในข้อ 1 ถึงข้อ 5 ครับร้องให้พระเจ้าฟัง ในข้อ 6 ถึง 13 พระเจ้าช่วย ในข้อ 14 ถึง 19 พระเจ้าบริสุทธิ์ ผมก็เห็นด้วยกับนักอธิบายพระคัมภีร์ที่เขาบอกว่าพระธรรมสดุดีบทนี้ครับยิ่งใหญ่รองจาก พระธรรมบทที่ 23 พี่น้องคริสเตียนรู้สึกยังไง เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ฟังเอาไว้นะครับ พระธรรมสดุดีบทที่116ข้อ 1ข้าพเจ้ารักพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงฟังเสียงและคำวิงวอนของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ารักพระเจ้า จำเอาไว้ครับนี่เป็นเพลงรักครับ ใครบอกว่า พระเจ้ารักท่านท่านรักพระองค์หรือไม่ครับผมรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคริสตชนคือสิ่งนี้ครับ คือ คริสเตียน รัก พระคริสต์หรือไม่ รักไม่ใช่ด้วยปากนะครับแต่ความสัมพันธ์ส่วนตัวด้วยการประพฤติ ไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐานการดำเนินชีวิตนะครับ เราก็จะรู้ว่าพระคริสต์นั้นสำคัญและเป็นจริงในชีวิตของเราหรือไม่ครับ คนเรานี่ก็ไม่ชอบ ใครที่มาหลอกลวงนะครับอาจจะรำคาญ ด้วยเหตุนี้ครับถ้าเรารักพระเจ้าเนี่ยก็ต้องแสดงออกมาเป็นการประพฤติ ในที่นี้บอกว่าข้าพเจ้ารักพระเจ้าในพระธรรม1ยอห์นบทที่4ข้อ19ก็บอก เราทั้งหลายรัก ก็เพราะพระองค์ทรงรักเราก่อน1เปโตรบทที่1ข้อ8พระองค์ผู้ที่ท่านทั้งหลายยังไม่ได้เห็นแต่ท่านยังรัก พระองค์อยู่ แม้ว่าขณะนี้ท่านไม่เห็นพระองค์แต่ท่านยังเชื่อและชื่นชม ด้วยความยินปิติยินดีเป็นล้นพ้นเหลือที่จะกล่าวได้1เปโตรบทที่1ข้อ8พระองค์ผู้ที่ท่านทั้งหลายยังไม่ได้เห็นแต่ท่านยังรักพระองค์อยู่แม้ว่าขณะนี้ท่านไม่เห็นพระองค์แต่ท่านยังเชื่อและชื่นชมด้วยความปิติยินดีเป็นล้นพ้นเหลือที่จะกล่าวได้ องค์พระคริสต์ได้ตรัสกับเปโตรครั้งหนึ่งนะครับในพระธรรมยอห์นบทที่21ข้อ 15-17 เจ้ารักเราหรือ พระธรรมวิวรณ์บทที่1ข้อ5ขอ แด่พระองค์ผู้ทรงรักเราทั้งหลายและได้ทรงปลดเปลื้องบาปของเราด้วยพระโลหิตของพระองค์ พระคริสต์รักคริสตจักรฟิลาเดลเฟีย วิวรณ์บทที่3ข้อ9ดูเถิดเราจะทำให้พวกธรรมศาลาของซาตานที่พูดมุสาว่าเขาเป็นพวกยิวและไม่ได้เป็นนั้นมากราบลงแทบเท้าของเจ้าและให้เขารู้ว่าเราได้ รักพวกเจ้าคริสตจักรฟิลาเดลเฟียก็คือคริสตจักรในทุกวันนี้ครับ อะไรเป็นพื้นฐานของสิ่งเหล่านี้ครับ ในข้อหนึ่งนี้บอกว่าข้าพเจ้ารักพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงฟังเสียงและคำวิงวอนของข้าพเจ้า เราต้องออกเสียงอธิษฐานหรือไม่ครับ ในที่นี้บอกว่าพระองค์ทรงฟังเสียงและคำวิงวอนของข้าพเจ้า ก็หมายถึงอธิษฐานออกเสียงครับ อธิษฐานออกเสียง อันนี้ต้องดู บรรยากาศรอบข้างด้วยนะครับ ไม่ใช่ อยู่ในที่ชุมนุมชนนะครับก็อธิษฐานออกเสียง ก็ได้นะ ได้แต่ก็ดู ว่าคนเขาจะคิดยังไงครับ แต่ก็ควรจะอธิษฐานออกเสียง ข้อ3บ่วงของความตาย ดักอยู่ล้อมข้าพเจ้า ความเจ็บปวดแห่งแดนผู้ตายจับข้าพเจ้าไว้ ข้าพเจ้าประสบความทุกข์ใจและความระทม ข้อนี้เป็นสภาพที่สิ้นหวังของพระคริสต์บนกางเขน พระองค์ทราบว่าพระองค์ ต้องพบกับอะไร พระคริสต์ก็ร้องถึงสิ่งนี้ในคืนก่อนสิ้นพระชนม์นะครับ อันที่จริงแล้วคำพิพากษาประหารชีวิต นั้นน่าจะเป็นของเรา เพราะว่าเราเป็นคนบาปก็ต้อง รับผลของความบาป แต่กลับไปตกอยู่ที่พระคริสต์ พระคริสต์ สละพระชนเพื่อเรา ข้อ 4 และข้าพเจ้าร้องทูลออกพระนามพระเจ้าว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงช่วยชีวิต ข้าพระองค์ให้รอด พระองค์ทรงเรียกร้องพระเจ้าคือพระคริสต์นะครับ ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้รอด พระเจ้าได้ยินคำอธิษฐานของพระคริสต์ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับบทนี้นะองค์พระเยซูคริสต์ใช้ร้องนะครับก่อนที่จะถูกตรึงบนไม้กางเขน ข้อ 5 พระเจ้าทรงพระกรุณาและชอบธรรมพระเจ้าของเราทั้งหลายก่อปอด้วยพระเมตตา พระเจ้าเมตตา และชอบธรรมด้วย พระเจ้าไม่สามารถยกโทษบาปได้ตามชอบพระทัยครับ พระองค์ต้องถูกต้องต้องยุติธรรมคือทำบาปแล้วก็ต้องรับ ผลของความบาปนั้นนะครับ ต้องเที่ยงธรรม และผู้ที่รับบาปแทนเราก็คือ องค์พระเยซูคริสต์เจ้านั่นเองครับ ข้อ 6 ข้อ 7 ข้อ 6 ข้อ 7 นี้ก็เป็นเรื่องของพระเจ้าช่วยครับพระเจ้าทรงสงวนคนผู้น้อยไว้เมื่อข้าพเจ้าตกต่ำ พระองค์ทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอดจิตใจของข้าพเจ้าเอ๋ยกลับไปสู่ที่พักของเจ้าเถิด เพราะพระเจ้าทรงโปรดปรานเจ้ามากแล้ว หลังจากวันที่เต็มไปด้วยความกดดันหงุดหงิด อุปสรรค ต่างๆนานาครับจะติดต่อจะทำอะไรนี่มันก็ติดขัดไปหมด เราต้องการหาที่สงบ ครับ ในข้อนี้บอกเอาไว้ครับ เมื่อข้าพเจ้าตกต่ำ พระองค์ทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอด จิตใจของข้าพเจ้าเอ๋ยกลับไปสู่ที่พักของเจ้าเถิดกลับไปสู่ที่พักคือหาที่สงบเพื่อที่เราจะอธิษฐานโดยเฉพาะ สารภาพบาป อ่านพระคัมภีร์และอธิษฐานกับพระเจ้าครับ นั่นเป็นที่ลี้ภัยของเรา เราทุกคนต้องการสิ่งนี้ครับ จิตใจของข้าพเจ้าเอ๋ยกลับไปสู่ที่พักของเจ้าเถิด นี่จะช่วยให้เรา เผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆได้ครับ ข้อนี้ ผมฝากเอาไว้เป็นพิเศษก็แล้วกันนะครับในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจที่หลายคนเจออยู่ในตอนนี้ครับ เต็มไปด้วยความกดดัน อารมณ์ก็หงุดหงิดอารมณ์เสียง่าย แล้วก็ มีความลำบากในการแก้ไขปัญหาให้ดีขึ้นนะครับ ถ้ามัวแต่ยุ่ง นะครับจนไม่มีเวลาที่จะมา ตั้งสตินะครับผมว่าจะทำให้ลำบากมากขึ้น ข้อนี้ก็หนุนใจครับ พระเจ้าทรงสงวนคนรู้น้อย ใครรู้น้อย ผมก็บอกผมนะครับรู้น้อยพระเจ้าทรงสงวนคนรู้น้อยไว้เมื่อข้าพเจ้าตกต่ำพระองค์ทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอด อันนี้จิตใจของเราก็บอกกับตัวเองจิตใจของข้าพเจ้าเอ๋ยกลับไปสู่ที่พักของเจ้าเถิด เพราะพระเจ้าทรงโปรดปรานเจ้ามากแล้ว ต่อไปครับข้อ 13 ข้าพเจ้าจะยกถ้วยแห่งความรอดและร้องทูลออกพระนามพระเจ้า แน่นอนนะครับถ้วยนี้คือถ้วยปัสกา ซึ่งส่งต่อกันในตอนนี้ครับขณะที่ส่งถ้วยให้กันพวกเขาก็จะร้องนะครับข้าพเจ้าจะยกถ้วยแห่งความรอด พวกเขารู้ว่าถ้วยนี้ชี้ไปที่พระคริสต์ นะครับ และองค์พระคริสต์ก็ร้องเพลงนี้ในห้องชั้นบน ในพิธีศีลมหาสนิท และก็ออกไปที่สวนเกสเซมาเนครับ ออกไปอธิษฐาน ขอพระเจ้าให้เลื่อนถ้วยนี้ออกไป พระลักษณะอันบริสุทธิ์ของพระองค์นะครับต่อสู้กับ ความบาปแต่เพื่อความรื่นเริงยินดีที่ได้เตรียมไว้สำหรับพระองค์พระองค์ได้ทนนะครับที่ไม้กางเขน และพระองค์รับถ้วย ด้วยความยินดี ในวันรุ่งขึ้นที่บนไม้กางเขนนั้นครับรายการพระคัมภีร์ทางอากาศ จัดขึ้นสำหรับพี่น้องคริสเตียนที่จะศึกษาพระวจนะหรือว่าพระคัมภีร์อย่างเข้าใจมากขึ้นนะครับ เพื่อประโยชน์ ของผู้ฟังมากขึ้นก็ส่งมอบบทรายการให้ฟรีครับเขียนจดหมายรับได้ที่พระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปน24พระโขนงกรุงเทพ10110สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพร สวัสดีครับ
พระกรุณาทรงนำข้าสำนึกบาป ความชอบธรรม นำข้าใกล้พระองค์ พระเมตตา ทรงเปลี่ยนข้าเหมือนพระองค์ พระองค์ทรงรักข้ามากมาย ในทุกๆวัน ข้าสรรเสริญด้วยเสียงเพลง เทใจข้านมัสการพระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดีพระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดีพระเมตตาดำรง นิจนิรันดร์ พระกรุณาทรงนำข้าสำนึกบาป ความชอบธรรมนำข้าใกล้พระองค์ พระเมตตา ทรงเปลี่ยนข้าเหมือนพระองค์ พระองค์ทรงรักข้ามากมาย ในทุกๆวัน ข้าสรรเสริญด้วยเสียงเพลงเทใจข้านมัสการ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดีพระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดีพระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดีพระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดีพระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ พระคุณไม่มีสิ้นสุด ความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกาล เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุด ความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกาลเพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุดความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ตลอดกาลเพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุดความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ ตลอดกาล เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุดความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ตลอดกาลเพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุดความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ตลอดกาล